ห้า ข้อทำไมต้องใช้โปรแกรม CADEWA ด้วยนะ ข้อที่สี่ ทำงานถูกต้อง ถูกต้องยังไงอะ จากหัวข้อที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าโปรแกรม CADEWA เนี่ย สามารถทำงานได้ถูกต้อง ถูกต้องยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างที่ทราบว่า CADEWA เนี่ยมีคำสั่ง Library นะคะ ให้เราสามารถเลือกใช้อุปกรณ์ต่างๆ สามารถเลือกดูข้อมูลของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยได้เลยนะคะ อายกตัวอย่างนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการเลือกอุปกรณ์มาสักหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เป็น ตัวเอ่อ cooling tower นะคะ นี่ก็กดคลิกเข้าไปเลยค่ะ หน้าต่างนี้นะคะก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของอุปกรณ์นะคะ ซึ่งจะบอกทั้งชนิดนะคะ ยี่ห้อ รวมทั้งโหลดไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟสไฟนะคะ โวลเตจนะคะ กำลังไฟฟ้า หรือว่าขนาดของการทำความเย็น หรือ cooling capacity นะคะ ก็สามารถคลิกแล้วก็ทำการเลือกดูข้อมูลได้เลยนะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะ ในส่วนของงานแอร์นะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปเลือกดูได้นะคะ อย่างอันนี้นะคะจะเป็นข้อมูลของเอ่อตัว เอ เอช ยู นะคะ ก็มีบอกทั้งยี่ห้อนะคะ โหลดไฟนะคะ กำลังไฟฟ้าแล้วก็ขนาดการทำความเย็นเลย ต่อมานะคะในส่วนของ งานสุขาภิบาลนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ สามารถเลือกเพื่อเข้ามาดูรายละเอียดของอุปกรณ์ได้นะคะ ซึ่งรายละเอียดนะคะ ก็จะตามนี้เลยนะคะ ซึ่งเรานะคะสามารถเลือกดูนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ ก่อนที่จะไปทำการเขียนงานได้ค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของงานท่อนะคะ ในส่วนของตัวท่อลมเนี่ย เราก็สามารถใช้คำสั่งเพื่อเรียกดูข้อมูลของตัว fitting ของงานท่อได้นะคะ อันนี้นะคะ อย่างที่ทราบกันนะคะ ว่าตัวโปรแกรม CADEWA เนี่ยถูกพัฒนามาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาตรฐานงานต่างๆเนี่ยก็จะมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเรานะคะสามารถแก้ไขให้เป็นมาตรฐานของแต่ละบริษัทได้นะคะ สามารถแก้ไขขนาด dimension นะคะ รวมทั้งสามารถเซฟเก็บไว้เพื่อใช้ในการเขียนงานในครั้งต่อๆไปได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น fitting ของงานท่อลมต่างๆนะคะ โดยเราสามารถทำการตั้งค่าเป็นมาตรฐานของตัวเองได้เลยนะคะ ทั้งข้องอต่างๆนะคะ สามทาง รวมทั้งตัว taper นะคะ แล้วก็ตัว damper ด้วยนะคะ ก็สามารถตั้งค่าเป็นมาตรฐานของแต่ละบริษัทได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของงานประปานะคะ ก็มีท่อให้เรานะคะ สามารถเลือกได้หลายชนิดเลย อย่างที่บอกนะคะว่าตัวโปรแกรม CADEWA เนี่ยถูกพัฒนามาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะทำให้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอ้างอิงจาก Japanese Industrial Standard นะคะ หรือว่ามาตรฐาน JIS นั่นเอง โดยการอ้างอิงมาตรฐาน JIS เนี่ยทำให้การเขียนงานของเรานะคะ มีความถูกต้องแม่นยำแล้วก็มีความน่าเชื่อถือด้วยค่ะ โดยเมนูทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นชนิดของท่อค่ะ ก็จะมีท่อให้เราสามารถเลือกใช้ในการเขียนงานได้หลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว โพลีไวนิลคลอไรด์นะคะ หรือว่าท่อ พี วี ซี ในบ้านเรานะคะ หรือจะเป็นโพลีเอทิลีนนะคะ หรือว่าท่อ เอช ดี พี อี นั่นเอง หรือต้องการจะเลือกใช้ในส่วนของตัวท่อกัลวาไนซ์นะคะ ก็สามารถคลิกนะคะ แล้วก็สามารถนำท่อเนี่ยไปเขียนงานต่อได้เลยนะคะ หรือจะเป็นชนิดอื่นๆนะคะ ก็สามารถเลือกแล้วก็นำไปเขียนงานได้เลยค่ะ โดยท่อแต่ละชนิดนะคะ ก็สามารถดูสเปคนะคะ มาตรฐานที่ใช้ในการอ้างอิงนะคะ รวมทั้งขนาด diameter ต่างๆของท่อนะคะ สามารถเรียกดูข้อมูลได้เลย และในส่วนของอุปกรณ์งานไฟฟ้านะคะ ก็สามารถเรียกดูข้อมูลได้เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของ part นี้นะคะ ก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะ ว่าโปรแกรม CADEWA เนี่ย สามารถช่วยในการทำงานได้อย่างไรบ้าง ส่วนเหตุผลข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นอะไร สามารถติดตามชมได้ในคลิปถัดไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ